พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน CookieLand Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ช่อง อาร์ พี จี ก็จะมาจัดให้ตามคำขออีกเช่นเคยนะครับรอบนี้นะครับเป็นตำแหน่ง อาร์ บี นะครับนี่เลยนะครับตามที่พี่ๆน้องๆนะครับที่ขอกันมานะครับขอให้แนะนำตำแหน่ง อาร์ บี นะครับก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็ ห้าพัน Subscribe นะครับเราจะกลับมาแจกเสื้อแจกของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ผมจะมาพูดถึงนะครับนะกิจกรรมอีเวนต์นะครับก็เหลือระยะเวลาอีกสิบแปดวันแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้กับพี่ๆน้องได้ดูนะครับว่ากิจที่จะเข้ามาแทน กิจ Wild Card ฤดูหนาวเนี่ยเป็นกิจของ ที โอ ที วาย นะครับนี่เลยนะก็การ์ดค่อนข้างที่จะสวยนะครับนะกิจที่จะมาแทนนะครับนะก็ รอติดตามชมนะครับว่าจะมีนักเตะใหม่ๆตัวไหนที่แบบว่าเข้ามาอีกนะครับนะก็ รออีกสิบแปดวันนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตอะไรเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้กับพี่ๆน้องได้ทราบนะครับนะอ่ะระยะเวลาก็เหลือตามนี้นะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตำแหน่ง อาร์ บี นะครับนะผมก็คัดมาให้พี่ๆน้องนะทั้งหมดสิบตัวด้วยกันก็เอาเป็นว่าอยู่ในงบที่พี่ๆน้องนะครับสามารถจับต้องได้นะถ้าเกิดว่าใครงบเยอะก็ข้ามไป โอ วี อาร์ เยอะๆได้เลยนะครับผมอ่า ก็ งบนี้ยังสามารถจัดได้สำหรับคนงบน้อยนะครับอ่าตัวแรกก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับนะ โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ก็ บุกดีบุกโหดเหมือนกันนะครับนะ ฝีเท้าเจ็ดสิบหกนะครับเท้าห้าสิบสี่นะครับนะการส่งบอลดีนะครับการเลี้ยงบอลก็พอใช้ได้นะเกมรับก็ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะสภาพร่างกายก็พอใช้นะครับนะ อาอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งท่า skill move สามดาวนะครับผมนะแล้วก็การเปิดบอลดีนะครับนะเรื่องการส่งบอลก็ดีด้วยเปิดบอลดีเส้นโค้งดีนะครับนะ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับแล้วก็การตั้งรับก็พอใช้ได้นะครับอ่า ก็ถ้าใครชอบจัดได้เลยนะครับตามงบเลยนะครับนะ ใครมีงบประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าชอบตัวนี้ก็จัดได้เลยนะครับอ่า ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวไอคอนนะครับซาเนตินะครับผมอ่าซาเนตินะครับหลายคนอาจจะได้ ตัวฟรีนะครับจากกิจกรรม ที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันอยากได้ตัวไอคอนนะครับเป็นซาเนติอ่ะคือ ผมบอกไว้เลยว่ามันเป็นไอ ตัวไอคอนที่แบบ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะดีนะครับเกมรับดีนะ ฝีเท้า แปดสิบสาม เท้า ห้าสิบสี่ นะครับการส่งบอลก็ดีนะครับเลี้ยงบอลก็ดีตั้งรับก็ดีสภาพร่างกายก็ดีนะครับนะ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับถ้า skill move สอง ดาวนะครับเนี่ยผมผมขัดมากเลยนะผมก็ใช้ซานิติตัวตัวฟรีเหมือนกันนะครับนะแต่ผมมารู้สึกขัดขัดกับท่า skill นะครับนะเพราะว่ามันแค่สองดาวสามดาวผมว่ายังพอทนนะครับนะถ้าสี่ดาวผมบอกเลยว่าจบตัวนี้ดีมากนะครับนะ ก็สำหรับซาเนตินะครับเปิดบอลดีนะครับนะเส้นโค้งไม่ดีนะครับเส้นโค้งไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเปิดบอลดีนะครับจ่ายบอลก็ถือว่าดีนะการเลี้ยงบอลก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีอยู่นะการตั้งรับดีนะครับอ่าซาเนติ work rate สูงสูงครับถ้า skill เป็น knock on ครับแล้วก็คุณสมบัติเล่นเพื่อทีมนะครับผมอ่า ชอบก็จัดได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นคายวอลเกอร์นะครับผมนะตัวนี้ก็ โอ อาร์ แปดสิบแปด นะ ฝีเท้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับเท้า ห้าสิบสอง นะครับการส่งบอล เจ็ดสิบแปด นะครับการเลี้ยงบอล เจ็ดสิบแปด เท่ากันการตั้งรับก็ แปดสิบ สภาพร่างกาย แปดสิบสี่ นะครับตัวนี้ ก็พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับถ้า skill move สาม ดาวเนี่ยสามดาวมันยังพอโอเคนะครับนะแต่ว่าสองดาวคือ บางครั้งมันหลบไม่ไปอ่ะคือบางทีเราจะหลบคู่ต่อสู้มันก็ไม่ไม่หลบไม่ได้นะครับนะอ่า ก็การส่งบอลดีนะครับเปิดบอลก็ถือว่าโอเคเส้นโค้งก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับการเลี้ยงบอลใช้ได้นะครับการตั้งรับก็ดีนะครับคายวอลเกอร์นะ ดันสูงแน่นอนครับตัวนี้เติมสูงแน่นอนนะ work rate สูงสูงครับถ้า skill เป็นตวัดชิงในส้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติทุ่มลูกไก่เลี้ยงเร็วนะครับผมนะอ่า ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ็กตอร์เบยรินนะครับผม โอ อาร์ แปดสิบแปด นะ ฝีเท้า แปดสิบห้า ครับเท้า ห้าสิบสอง นะครับนะการส่งบอล เจ็ดสิบเอ็ด การเลี้ยงบอล แปดสิบ การตั้งรับ แปดสิบห้า สภาพร่างกาย หกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้แย่นะผมมองว่าไม่ได้แย่เลยพลังงานให้มา สี่ ดาวนะครับถ้า skill move สาม ดาวนะครับ การส่งบอลถือว่าพอใช้นะครับเปิดบอลดีเส้นโค้งก็ ถือว่า ไม่ได้แย่ก็แล้วกันนะครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่า ดีนะครับนะการตั้งรับก็โอเคนะการตั้งรับแต่ดีมากนะดีดีดีมากเลยนะ Work rate สูงต่ำครับ ถ้า skill เป็นตวัดชิ่งในโซนครับ คุณสมบัติก็เลี้ยงเร็วนะครับผมอ่า ตัวต่อไปก็จะเป็นดัมฟี่นะครับนะ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า ครับ ตัวนี้บอกเลยผมแนะนำสำหรับ น้องๆนะมือใหม่ หาตำแหน่ง อาร์ บี นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำบอกเลยว่า เกมบุกอ่ะ คือ เติมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้จะเน้นตั้งรับนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตั้งรับดีนะ เกมรับดีมากด้วยนะ ฝีเท้า แปดสิบหก นะครับ แล้วก็เท้า ห้าสิบสาม นะครับ การเลี้ยงบอล การส่งบอล เจ็ดสิบเอ็ด การเลี้ยงบอล เจ็ดสิบห้า การตั้งรับ แปดสิบเอ็ด นะ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะ เกมรับอะบอกเลยหายห่วงนะครับ สภาพร่างกายก็ดีนะครับนะ มันเติมสูงอ่ะ บางครั้งมันก็เติมสูงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้เกมรับดีนะครับ การเปิดบอลอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เส้นโค้งก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าอืมอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ก็แล้วกันนะครับ การตั้งรับถือว่าดีนะครับอ่าสภาพร่างกายเนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะครับสำหรับดัมฟี่นะครับผมนะอ่าถ้าชอบก็จัดนะครับ work rate สูงกลางครับ ถ้า skill เป็นคลึงบอลนะครับ คุณสมบัติทุ่มลูกไกลร่างกายแข็งแกร่งเลี้ยงเร็วนะครับนะ มีเลี้ยงเร็วด้วยนะ อ่า ตัวนี้ก็ถ้า skill แค่สองดาวเองเนาะ แต่ก็โดยรวมแหละมันตัวมันเก่งนะครับนะ ตัวนี้สภาพร่างกายมันดีนะ มันเบียดมันปะทะได้นะครับนะ อ่า ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นทิปเปียนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับนะ ก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จาก แปดสิบเก้า ก็ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ นะ เมื่อกี้ดัมฟี่ แปดสิบเก้า ทิปเปียก็ เก้าสิบ ทิปเปียนะครับผมก็ฝีเท้า เจ็ดสิบเอ็ด เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ การส่งบอล แปดสิบเจ็ด การเลี้ยงบอล เจ็ดสิบเก้า การตั้งรับ แปดสิบสาม นะครับ สภาพร่างกาย เจ็ดสิบสอง นะครับ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move สาม ดาวนะครับผม ตัวนี้นะครับ การส่งบอลดีนะครับ เปิดบอลดี เส้นโค้งดีนะครับนะ บอกเลยว่าเรื่องการส่งบอลดีมากด้วยนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับก็ พอใช้นะครับนะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับ การตั้งรับถือว่าดีนะครับนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ที่ติดขัดๆนะ เรื่องเอ่อเป็นเรื่องความเร็วนะครับ ความเร็วของเขานะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหก การเอ่อความเร็วในการวิ่ง หกสิบหก เองนะครับ อาจจะดูช้าหน่อยนะครับนะ อาจจะตามไม่ทันกองหน้านะครับผม แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะอ่ะ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวไอคอนนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ คาร์ลอส อาเบโตนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เคยใช้นะครับ เคยใช้มาก็โดยรวมผมมองว่าเก่งนะครับนะ ฝีเท้า เก้าสิบ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ การส่งบอล เจ็ดสิบแปด การเลี้ยงบอล แปดสิบสาม การตั้งรับ แปดสิบหก สภาพร่างกาย แปดสิบสอง นะครับนะ ก็พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move สาม ดาวนะครับ การเปิดบอลอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ เส้นโค้งก็ อืมเส้นโค้งน้อยไปหน่อยนะครับนะหกสิบหกเองนะครับการเลี้ยงบอลดีนะครับดีดีมากด้วยตั้งรับก็ดีนะครับนะสภาพร่างกายก็ดีนะก็ไม่ได้แย่เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนชอบอยู่แล้วนะครับหลายคนก็ชอบนะครับผม work rate สูงกลางครับถ้า skill เป็นรูเล็ตแล้วก็คุณสมบัติเลี้ยงเท้าไม่ถนัดเหนือชั้นนะครับผมนะ ก็ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับตามงบตาม งบประมาณที่พี่ๆน้องๆนะครับที่ตั้งไว้นะครับชอบก็จัดได้เลยนะตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะจบนะครับผมนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นคาฟูนะครับ โอ อาร์ เก้าสิบ นะครับสำหรับคาฟู คาฟูครับฝีเท้า แปดสิบเก้า เท้า ห้าสิบสาม นะครับการส่งบอล เจ็ดสิบเก้า การเลี้ยงบอล แปดสิบสาม การตั้งรับ แปดสิบ สภาพร่างกาย เจ็ดสิบเก้า นะครับผม พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งถ้า skill move สี่ ดาวนะตอนนี้ถ้า skill ดีเลยนะครับผม อ่าสำหรับคาฟูนะครับการส่งบอล ส่งบอลก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับพอใช้นะการปลดบอลดีเส้นโค้งก็ถือว่า พอใช้นะครับผมการเลี้ยงบอลดีนะครับ การตั้งรับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสภาพร่างกายก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับคาฟูเนาะถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับนะ สายบราซิลนะครับผม work rate สูงกลางครับถ้า skill เป็นรูเล็ตแล้วก็คุณสมบัติยิงไซก้อยนะครับผม อ่า ชอบก็จัดกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็น อาร์นาวมาติเนสนะครับผมนะ โอ อาร์ เก้าสิบ นะครับผมฝีเท้า แปดสิบสี่ เท้า ห้าสิบสาม นะครับการส่งบอล เจ็ดสิบสาม การเลี้ยงบอล แปดสิบ การตั้งรับเจ็ด แปดสิบเจ็ด นะครับสภาพร่างกาย แปดสิบ นะตัวนี้บอกเลยว่าโอเคนะผมมองแล้วมันดีนะครับนะตัวนี้ พลังงานให้มา สี่ ดาวถ้า skill move สอง ดาวเองนะครับผม ตัวนี้ก็ การส่งลูกใกล้นะครับ แปดสิบสาม การส่งลูกไกลตัวนี้ทำไม่ค่อยดีนะครับนะการบดบอลดีเลยทีเดียวนะครับเส้นโค้งก็ไม่ได้แย่นะครับผม การเลี้ยงบอลนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับการตั้งรับบวกเลยนี้การตั้งรับดีนะครับผมตั้งรับดีมากนะ ตัวนี้ถ้าใครชอบจัดได้เลยนะครับ โอ อาร์ เก้าสิบ นะครับ work rate สูงกลางครับถ้า skill เป็นครึ่งบอลนะครับคุณสมบัติไม่มีนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้แย่นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ โอ อาร์ เก้าสิบสอง นะครับก็ลิเจมนะครับผม ฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด เท้า ห้าสิบสาม ครับการส่งบอลอยู่ที่ แปดสิบสี่ การเลี้ยงบอล แปดสิบสี่ การตั้งรับ แปดสิบสี่ สภาพร่างกาย แปดสิบห้า นะครับผมนะแข็งแรงบึกบึนนะครับผมนะ พลังงานให้มา สี่ ดาวนะครับแล้วก็ท่า skill move สาม ดาวนะครับตัวนี้มีความเร็วนะครับการส่งบอลดีเปิดบอลดีเส้นโค้งดีการเลี้ยงบอลก็ดีการตั้งรับก็ดีสภาพร่างกายก็ดีนะครับอ่า Work rate สูงกลางครับ ถ้าสกิลเป็นตวัดชิงด้วยส้นครับ แล้วก็คุณสมบัติบาดเจ็บง่าย แล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีงบเท่าไหร่ก็จัดกันได้เลยนะครับผมนะอ่ะตัวที่ผมอยากจะแนะนำก็เออ เป็นดัมฟี่นะครับหนึ่งตัว นะ แล้วก็เป็น คาร์ลอสอาเบโตก็ได้นะครับ คาฟูก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับนะอ่ะมาติเนสอะไรเนี่ย แล้วก็ลิเจมก็ถ้าเกิดว่าใครงบเยอะก็จัดลิเจมได้เลยนะครับผมนะ ผมก็เคยใช้มาก่อนนะครับนะ ก็นี่เลยนะ ตลาดค่อนข้างแดงเลยนะ เม็ดเขียวก็อ๋อมีคนขายอยู่นะครับผมอ่ะก็ตามนี้กันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องนะครับ อยากให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำนะครับ ใครชอบคลิปแนะนำแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบนี้ให้กับพี่ๆน้องได้ดูกันบ่อยๆนะ ถ้าเกิดว่ามีนักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นะครับก็นี่เลยนะครับ อย่าลืมฝากร้าน Cookie Land Shop นะครับ ใครที่อยากเติม FC Point ใครที่อยากเปิดแพ็คนะครับ ตามนี้นะ ก็ สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop นะครับนะ บอกเลยว่ารับบริการเติม FC Point เติมพาร์ทนะครับ ใครที่อยากเสี่ยงดวงนะครับ สายเสี่ยงดวงนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยนะครับอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่า ห้าพัน Subscribe นะครับ เราจะกลับมาแจกเสื้อนะครับ แจกของรางวัล ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ